นายชาญพวงเพชรว่าที่นายกอบจปทุมธานีที่ขับเคี่ยวกับคู่แข่งอย่างพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างจนเอาชนะศึกเลือกตั้งนายกอบจปทุมธานีได้อย่างเฉียดฉิวเพียง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ คะแนนล่าสุดมีการเปิดเผยถึงมติปปช.ที่เคยชี้มูลความผิดนายชาญพวงเพชรด้วยเสียงเอกฉันท์เก้าเสียงในคดีจัดซื้อถุงยางชีพช่วยน้ำท่วมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตามความผิดมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งหกสอง วงเล็บหนึ่งและวงเล็บสี่ซึ่งศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบประทับรับฟ้องนัดไต่สวนสืบคดีในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนี้ซึ่งจะเป็นชนวนเหตุอาจถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่หลังเข้ารับตำแหน่งใหม่นายประกรณ์ นิลประภัสเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาได้แสดงความเห็นในเรื่องนี้โดยระบุว่าวัตถุประสงค์ของคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ให้เหตุผลทุกกรณีไว้ว่าหากถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่โดยปปช.ชี้มูลและมีคำถามว่าระหว่างนั้นเขาพ้นตำแหน่งแล้วกลับเข้ามาทำหน้าที่ใหม่จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ซึ่งโดยตรรกะต้องหยุดเพราะไม่ต้องการให้ยุ่งเหยิงกับคดีที่ผ่านมาและป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นซึ่งถือเป็นหลักกฎหมายปกติซึ่งเป็นไปตามผลของกฎหมายอยู่แล้วนายประกรณ์บอกอีกว่าหากนายชาญไม่เชื่อความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ให้ทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจะเป็นคนชี้เพราะมีอำนาจหน้าที่ในการดูแลเรื่องของการเข้าสู่ตำแหน่งการดำรงตำแหน่งและการปฏิบัติหน้าที่ทั้งนี้หากนายชาญต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ผู้ที่จะทำหน้าที่แทนอาจเป็นปลัดอบจ.ปทุมธานี